สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวัน พุธที่ 26 มีนาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสั้นๆใน Time Frame Week นะครับ Time Frame Week นะครับ ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้วแต่ไม่ชนต้านใช่ไหมครับ ต้าน Day แล้วเมื่อวานหรือมะลือวันก่อนก็มีการกดตัวลงทำไส้ แต่ก็ไม่ชนรับ Day เหมือนกัน จากนั้นค่อยๆดึงไส้กลับ ส่วนใน Time Frame เล็กก็เป็นการสร้างจุดกลับตัวค่อยๆ ยกตัวขึ้นมาถูกไหม Time Frame Week เนี่ย เนื่องจากตอนนี้ได้มีการทำไส้ทั้งสองฝั่งแล้ว แปลว่าตอนนี้ มันสามารถที่จะเบรกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นการ sideway เล็กๆใน time frame week ก็ได้ก็คือวิ่ง วิ่งขึ้นทำไส้กดลงทำไส้วิ่งขึ้นทำไส้ ซึ่งใน time frame day ก็ เป็นการยกตัวขึ้นสร้างจุดกลับตัวลงมากดตัวลงไปแล้วก็สร้างจุดกลับตัวขึ้นมาใหม่เรื่อยๆก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับ time frame week มันก็เป็นจุดที่เราไม่ควรออกออเดอร์ นะครับใน time frame H4 อ่ะมันหาจุดออกออเดอร์ได้ก็แล้วแต่ ใน time frame week นะครับสำหรับ week คือตอนนี้ยังไม่ควรออกออเดอร์ถูกไหม เพราะถ้าเปรียบเทียบเหมือนเราออกออเดอร์ที่กลางแท่ง ซึ่งมันก็จะเป็นออเดอร์ที่มันถือว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาเล่นให้เล่นให้รอมีการเบรก ถูกไหมครับ อย่างถ้าตอนที่มันกดตัวลงเต็มที่เนี่ยมันยังไม่ชน 3,000 แล้วเรา buy อันนั้นมันก็ไม่ผิดเนาะไม่ติดอะไร ถูกไหมเพราะ time frame week กดตัวลงไม่ชน 3,000 ไม่ให้คนได้ไม้ buy ที่ 3,000 นะที่แนวรับจิตวิทยาหลักพันนะไม่ใช่หลักร้อยนะหลักพันที่ 3,000 แล้วมันก็ดึงไส้กลับโอเค ก็ถือว่าไม่มีคนได้ไม้ buy เพิ่มจาก time frame week ถูกไหมครับ เนาะ week เราก็ดูกันประมาณนี้ก่อนเพราะตอนนี้ week อะมันเบรกได้ทั้งสองทาง ถ้ามันต้องการที่จะเบรกเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วล่อ buy มันก็จะกดตัวลงมาล่อ buy เห็นไหมก็ล่อ buy ที่แนวรับ H4 ล่อ buy ที่แนวรับ week แล้วก็แนวรับ 3,000 แล้วก็ day แล้วก็กดตัวลงมาล่อ buy ที่แนวรับ week และ day ของตัวเองแล้วค่อยลากลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก อันนี้ก็คือสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้ามันล่อ buy แล้ว หรือถ้ามันต้องการที่จะเบรกไปทำ all time high ใหม่ มันก็คือยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วไปเรื่อยๆเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราจะเล่นฝั่งใดเราก็ต้องรอให้มันมีจุดที่มันสามารถที่จะ ออกออเดอร์ได้ก็คืออย่างน้อยสุดใน time frame เล็กก็คือยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วชนสำเร็จ แล้วการที่มันกดตัวลงมาเคลียร์เราก็ค่อยหาไม้ buy ไอ้นี่เล่นได้เนาะ ก็เหมือนกัน คือเราเล่นเวลาเราเล่นเราก็เล่นประมาณนี้เหมือนกัน ถูกไหมก็เหมือน week อะ เราไม่ต้องดูใน time frame week นะเราแค่ยกเอ้ยเราไม่ต้องดูใน time frame เล็กนะ เราแค่ยก week เป็นตัวอย่างคือเห็นไหมยกตัวขึ้น ชนต้านสำเร็จใช่ไหมครับ สร้างเนื้อเทียนสำเร็จเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงรับนี้แล้วก็ไม่ถึงอีกรับ แล้วเรา buy สุดท้ายมันดึงไส้กลับ ไม้ buy เราก็ปลอดภัยแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับ แต่ถึงตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ผมไม่แนะนำให้ buy เพราะว่าถ้ามันทะลุ ไส้นี้มาอีกรอบมันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงชน 3,000 นะครับ แต่อย่างที่บอกคือมันไม่ต้องการที่จะล่อ buy เพิ่มมันก็เลยไม่ได้มีการชน 3,000 อย่างน้อยคือสำหรับตอนนี้ อาจจะเดี๋ยวมีการกดตัวลงมาอีกรอบแล้วมาชน 3,000 ล่อ buy แล้วไปต่อก็ได้ นะครับเพราะตอนนี้มันคือการ sideway อยู่เนาะยกตัวขึ้นไม่ชนต้านกดตัวลงไม่ชนรับ มันคือการ sideway อยู่ในพฤติกรรมแบบนี้นะครับสำหรับ week เนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame day เนาะ time frame day เนาะเนื่องจากมันได้มีการสร้าง price action หรือจุดกลับตัวฝั่ง sell ใช่ไหม สำเร็จ สำเร็จคืออะไรครับสำเร็จคือไม่มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางเห็นไหมไส้อยู่ตรงนี้แล้วปิดแท่งเทียนอยู่ตรงนี้แปลว่าปิดอยู่เหนือไส้ เป็นการสร้างจุดกลับตัวสำเร็จใช่ไหมพอเปิดแท่งแดงมาก็ยังปิดเป็นแท่งแดง นี่คือการสร้างจุดกลับตัวสำเร็จ แล้วสมบูรณ์คือสมบูรณ์ในแท่งนี้ที่สามารถกดตัวลงมาชนรับแล้วชนสำเร็จ ถูกไหมแต่แข็งแรงพอหรือยังยังครับเพราะยังไม่ได้มาชนรับ 3,000 หรือรับเนี่ยรับที่เป็นจุดบินตรงนี้ เพราะว่าการที่จะสร้างจุดกลับตัวให้สำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรงเนี่ยอย่างน้อยสุดมันต้องปิดอยู่ต่ำกว่ารับที่เป็นรับที่มันเป็นค่อนข้างเป็นรับสำคัญ ซึ่งรับเล็กๆอย่างเงี้ย ถึงแนวรับ day มันก็ถือว่าเป็นรับสำคัญใช่ไหมแต่เนื่องจากมันเป็นรับที่มันไม่ได้เป็นแท่งที่แบบเป็นแท่งบินแล้วใหญ่มากอ่ะ มันเป็นรับที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเห็นไหมครับมันชนปุ๊บมันก็กดตัวลงมาเลยแล้วสามารถกดตัวลงมาถึง 3,000 ได้เนี่ยจากเนี่ยรับเนี่ย รับจุดเปิดเนี่ย รับจุดเปิดเนี่ย กดตัวลงชนรับเสร็จปุ๊บกดตัวลงมาอีก 3,300 จุด คุณเห็นไหมว่ามันลากให้คนแตกได้เลยเห็นไหมชนรับที่มันไม่สำคัญอ่ะมันสามารถลากให้คนแตกได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเล่นให้หารับสำคัญคืออย่างน้อย เป็นรับที่เป็นจุดที่มันทุบลงมาหรือเป็นแท่งที่มันบินขึ้นไปอันนั้นอาจจะเป็นรับที่แข็งแรงอย่างเช่นรับนี้เห็นไหม กดตัวลงชนรับแต่ก็ชนไม่สำเร็จแต่ถือว่าชนทิ้งไว้แล้วพร้อมที่จะกดตัวลงมาอีกรอบอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดการไว้ แล้วชนทิ้งไว้แล้วเสร็จปุ๊บมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ ถูกไหมแล้วก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell อีกรอบแต่ทำ high ไส้ทิ้งไว้แล้ว แล้วแท่งเมื่อวานมีการชนต้านแต่ชนไม่สำเร็จเห็นไหมครับเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน เห็นไหมแล้วถ้าใครได้ไม้ sell มาก็ถือว่าเป็นไม้ sell ที่ไม่ได้ผิด เพราะคุณไม่ได้ follow sell คุณไม่ได้ follow buy เห็นไหมเมื่อวานอ่ะตอนที่แท่ง day มันดันไปเต็มแท่ง แล้วคุณ sell ลงมาไม่ถือว่าเป็นไม้ sell ที่ผิดถูกไหมมันไม่ใช่การ follow sell มันคือการที่เราไปหา sell จากไม้ที่มันเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหม เลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน เห็นไหมแล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับ ไม้ sell คุณก็ไม่ได้ผิดแล้วปลอดภัยระดับหนึ่งด้วยเพราะว่ามันปิดลงไป มัน กดตัวลงไปปิดอยู่ต่ำกว่า แนวต้าน แปลว่าชนแนวต้านไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นการที่มันชนแนวต้านไม่สำเร็จแท่งใหม่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรบ้างมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้ อีกรอบถูกไหมแล้วกดตัวลงมาแล้วมันทำไส้ทิ้งไว้แล้วแล้วก็ดึงไส้กลับอยู่ตอนนี้เห็นไหมครับตรงนี้ ก็คือมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วกดตัวลงมาชนรับล่อ buy แล้วทีเนี้ยจากการที่มันกดตัวลงมาชนรับแล้วมันล่อ buy นะ มันมีสิทธิ์ที่จะไล่ล่อ buy มาเรื่อยๆ แต่ถ้ากราฟมันยังอยากวิ่ง sideway อยู่มันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะอยู่ในโซนประมาณนี้แหละ แต่อย่างที่ผมสามารถที่จะบอกได้นะคือ ตรงเนี้ยมันก็เป็นโซน sideway อย่างหนึ่งที่มันเป็นโซนสามเหลี่ยมนะถ้าเราตี นะเราตีจากไส้นี้มานะเราไล่ขึ้นไป นี่คืออาจจะเป็นโซน sideway จุดหนึ่งของมันเองก็ได้ ถูกไหม เราไล่เลยอ่ะไส้นี้ เห็นไหมนี่อาจจะเป็นโซนสามเหลี่ยม ที่มันต้องการที่จะ sideway อยู่ในกรอบอยู่ก็ได้ก่อนที่มันจะเบรกเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ต้องการที่จะเบรก มันก็เลยยังวิ่งอยู่แบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็รอดู ไอ้กรอบล่างเนี่ยไอ้กรอบฟ้าสีฟ้าเนี่ยมันเป็นกรอบของ week ใช่ไหมอันนี้คือกรอบของ day ที่มันจะ sideway อยู่ในกรอบก่อนที่มันจะเบรกเพราะฉะนั้นมันยังไม่เบรก มันอาจจะยัง sideway อยู่ก็คือมีสิทธิ์ที่มันจะกดตัวลงทำไส้ เด้งที่กรอบสามเหลี่ยม แล้วก็ยกตัวขึ้นไปทำไส้ข้างบนแล้วไปเด้งที่กรอบสามเหลี่ยมอีกรอบแล้วทีเนี้ยการที่มันจะเลือกทิศทางก็ต้องดูว่ามันจะเลือกทิศทางไปทางไหนแต่แค่ที่รู้ๆไว้เลย เวลาเราจะเล่นเราจะ buy เรารอให้มันกดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ผ่านไส้ผ่านไส้ ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แต่สันนิษฐานไว้ว่ารับ 3,000 เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรารอให้มันเลยรับ 3,000 ด้วยแล้วผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับที่เป็นรับทับซ้อนกันระหว่าง week กับ day แล้วเรา buy แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับไม้ buy เราก็ปลอดภัย ถูกไหมมันดึงไส้กลับไปปิดอยู่เหนือรับไม้ buy เราก็ปลอดภัยรอเก็บกำไรได้เลย ถูกไหมก็เหมือนกันถ้ามันยกตัวขึ้นอีกรอบเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วเรา sell สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ยกตัวขึ้นไปล่อ sell เพิ่มไปชนต้านต่อ แล้วมันดึงไส้กลับไม้ sell เราก็จะปลอดภัยเห็นไหมเราเล่นกันง่ายๆประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรามันกดตัวลงมาแล้วเรา buy ล่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมอธิบายแทบจะทุกคลิปเลยถูกไหม ถ้ามันกดตัวลงเสร็จปุ๊บเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับแล้วเรา buy แล้วสุดท้ายแล้วมันชนแนวรับสำเร็จล่ะเราก็ปิดไม้ buy ไงครับแล้วเราก็รอให้มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน เราก็ค่อย sell เพราะอะไรครับถ้ามันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วมันไม่ชนต้านแปลว่ามันไม่ได้ล่อ sell เพิ่มแล้วถ้ามันไม่ล่อ sell เพิ่มแปลว่ามันต้องการที่จะลงต่อ ถูกไหมเราก็ sell ก่อนที่มันจะถึงอีกต้านหนึ่งหรืออย่างน้อยสุดเราก็รอให้มันชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้วเราก็ sell สุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับมันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงแต่แค่เราต้องดูจุดที่ว่าบางครั้งอ่ะมันเป็นจุดที่มันเคลียร์มาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมมันอาจจะไม่เคลียร์ถึงจุดนั้นอีกเพราะว่าถ้ามันวิ่งขึ้นไปเคลียร์ถึงจุดนั้นอีกมันก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูพฤติกรรมกราฟให้ออกบางครั้ง ส่องดูเรื่อยๆนะครับเช็คแล้วเช็คหลาย time frame ให้ได้ อย่างน้อยสุดเนี่ยไล่มาเลยนะ เปิดแท่งมาเนี่ยไล่มาเลยแท่ง week แท่ง day และ H4 และ H4 เสร็จถ้าคุณอยากหาออเดอร์ใน time frame ที่เล็กลงคุณไปไล่ H1 แต่ขอนะครับ ถ้ายังไม่ชำนาญพอและยังไม่อยู่กับกราฟนานพอ M15 กับ M5 ยังเป็นจุดที่ไม่ควรเล่น แต่เล่นได้เล่นได้ถ้ารู้ แล้วถ้าจะเล่นก็อย่างที่ผมบอกคือสิ่งที่แนะนำก็คือรอให้ M5 M15 มันเป็นเทรนด์เดียวกับ H4 อันเนี้ยเล่นแล้วปลอดภัยนะครับ ต่อให้คุณจะเป็นการ scalping ใน time frame เล็ก ขอให้มันเป็นการ scalping ตามเทรนด์อย่าไป scalping สวนเทรนด์ถ้าคุณเก่งพอคุณเล่นสองฝั่งได้ดีไปครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหลุด sideway แล้วมัน break สวนเทรนด์ก็ตาย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลา scalping อ่ะ scalping ได้ครับไม่ได้ผิดนะ แต่แค่ scalping ตามเทรนด์ถูกไหม มันมีการกดตัวลงมาสร้างจุดกลับตัวคุณก็ buy ถูกไหมครับ มันยกตัวขึ้น ปรับฐานราคาคุณก็ปิด พอมันกดตัวลงมาสร้างจุดกลับตัวปรับฐานราคาสูงขึ้นอีกคุณก็ buy พอมันยกตัวขึ้น ปิดอยู่เหนือต้านปุ๊บ เสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมาใหม่ เนี่ยคือคุณไล่ปิดอ่ะเป็นจังหวะเก็บสั้น แต่แค่ขอให้มันเป็นการเล่นตามเทรนด์อันนี้ไม่ผิด ไม่ผิดแล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับเนาะตอนนี้ time frame day ก็อย่างที่บอกยกตัวขึ้นทำไส้แล้วแต่ไม่ชนต้าน เห็นไหมไม่ได้ล่อ sell เพิ่ม เห็นไหมครับ เราดูพฤติกรรมสดๆเลยตอนนี้ยกตัวขึ้นทำไส้ แต่ไม่ชนต้านไม่ได้ล่อ sell เพิ่ม แล้วตอนนี้กดตัวลงอยู่ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่มัน buy ได้แต่อย่างเอ sell ได้แต่ถามว่ามันเป็นจุดที่น่า sell มันก็ไม่เนาะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตลาดมายกตัวขึ้น มันก็ไม่ได้เป็นการเบรกถูกไหมมันแค่เป็นการยกตัวขึ้นทำไส้ เพราะฉะนั้นเราจะ sell เราก็ยังต้องรออยู่ หรือไม่ก็ไปรอใน time frame H4 ก็ได้อย่างน้อยไหมครับ ก็อย่างเงี้ยเรารอให้อย่างน้อยเนี่ยมันจะเบรกไปทางใดทางหนึ่งก่อนก็ได้ เราไปรอ buy จากข้างล่างก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วผมเคยบอกอยู่ว่าเทรนมันยังเป็นของฝั่ง buy อยู่ มันมีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมเพราะอย่างน้อยสุดอะถ้ามันยังไม่ได้สร้างจุดกลับตัวใน time frame week อะยังไงก็มองว่ามันยังเป็นเทรนฝั่ง buy อยู่เนาะแต่เนื่องจากมันมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วมัน sideway มันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับตัว เพราะว่ามันใน time frame day มันก็กลับตัวมาแล้วถูกไหมแต่เราดูกันตามหน้า price action ของแต่ละวันดีกว่า แล้วเราเล่นตามหน้าแบบนั้น มันจะได้เสี่ยงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้ก็คือรอให้มันเบรกไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าถ้าตอนที่มันยกตัวขึ้นทำไส้แล้วยังไม่ได้ sell ก็ถือว่าไม่ได้ละเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้คือการ follow sell แล้วเนาะแล้วถ้า follow sell แล้วถ้ามันลากคุณนะคุณต้องยอมรับสภาพนะ ถ้า follow sell แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวไปเป็นแท่งเขียวแล้วลากไปต่อเนี่ยคุณต้องรับสภาพนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าห้าม follow buy ห้าม follow sell นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน time frame H4 กันดีกว่านะครับ ใน time frame H4 เนาะ time frame day มันคือการสร้างกรอบสามเหลี่ยมในการ sideway ใช่ไหม time frame H4 ก็เป็นการที่เห็นไหมข้างบนได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ถือว่า ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ แต่ก็สมบูรณ์ นะครับ แต่ก็มีการยกตัวขึ้นไปชนต้านทิ้งไว้แล้วถูกไหมครับ แต่ก็เป็นการเคลียร์ volume ฝั่ง sell เหมือนกัน จากนั้นดึงไส้กลับค่อยๆ กดตัวลงมาถูกไหม สุดท้ายยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็กดตัวลงใหม่ แต่ตอนนี้ ใน H4 มันมีการสร้างจุดกลับตัว ที่จุดกลับที่ตรงจุดเดิมเห็นไหมชนจุดกลับตัวแล้วชนไม่สำเร็จ แล้วก็สร้างจุดกลับตัวใหม่ แล้วจากนั้นมีการยกตัวขึ้นไป แล้วกดตัวลงมาไม่ชนรับ แล้วตั้งแต่แรกที่ผมบอกเลยว่าถ้ามันจะต้องการที่จะขึ้นต่ออย่างน้อยสุด time frame H4 มันจะต้องไปปิดอยู่เหนือต้าน ถูกไหมครับ ถ้ามันจะขึ้นต่อมันจะต้องไปปิดอยู่เหนือต้าน แล้วเห็นไหม แท่งเนี้ยที่เป็นแท่งเขียวที่มันปิดอยู่เหนือต้านได้ใช่ไหมครับ แท่งเนี้ยพอมันปิดอยู่เหนือต้านได้ปุ๊บเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง เคลียร์ volume ฝั่ง buy เห็นไหมครับ พอมันกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียวแล้วปิดเป็นแท่งเขียว เห็นไหมครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่าถ้าอย่างน้อยถ้ามันจะขึ้นอ่ะอย่างน้อยสุดมันจะต้องไปปิดอยู่เหนือต้าน ใช่ไหม แล้วพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเคลียร์ถ้าใคร buy limit ไว้ที่ไส้นี้ เพราะเห็นไหมตอนที่มันเคลียร์คือเคลียร์มาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เห็นไหมอันนี้คือตามทฤษฎีเลยเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วคุณ buy แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวไปเป็นแท่งเขียว ตรงเนี้ยยกตัวไปเป็นแท่งเขียวจาก low นะครับ จาก low ไป high นี่ก็ประมาณ1,800 1,700จุด ถูกไหม แต่จริงๆแล้ว1,000จุดคุณก็เก็บได้แล้วถูกไหมครับ ตอนที่มันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป1,000จุดคุณก็เก็บได้แล้ว แล้วพอมันมีการยกตัวเนี่ยแท่งเนี้ยชนต้านเนี้ยสำเร็จใช่ไหม พอเปิดแท่งใหม่มาแท่งใหม่ก็ชนในต้านเนี้ยสำเร็จ ถูกไหมครับ แล้วก็ชนต้านเนี้ยทิ้งไว้แต่ชนไม่สำเร็จ แล้วตอนนี้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ใน time frame H4 ไม่สำเร็จเพราะมีไส้ขวางอยู่ แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ไหมก็สมบูรณ์ แต่ตอนนี้คาดว่าเป็นการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เพราะฉะนั้นกดตัวลงมาเบรกลงมาให้เราหาไม้ buy ได้ ถูกไหม แต่ตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวตรงเนี้ยแล้วมันชนรับสำเร็จปุ๊บอะ แล้วมันกดตัวลงมา มันยังไม่ได้ยกตัวขึ้นไปทำไส้ให้คุณ sell ลงมาถูกไหมแต่แท่งเนี้ยได้มีการยกตัวขึ้นไปทำไส้แล้ว คุณสามารถ sell ได้แต่จริงๆแล้วคุณไม่ควร sell เพราะอะไรครับ แท่งเนี้ยยังชนรับนี้ไม่สำเร็จเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้อาจจะเป็นการล่อให้คุณ follow sell อยู่เรื่อยๆก็ได้ จากนั้นค่อยยกตัวขึ้นไปใหม่ชนต้านล่อ sell ไปเรื่อยๆแล้วเบรกไป อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคาดการณ์ให้ออก เราต้องดูให้ออกนะครับ แนวต้านนี้มีเอาสร้างไว้ล่อ sell นะครับ ระมัดระวังกันด้วยเนาะ เพราะเห็นไหมครับแท่งนี้ยังไม่ได้ยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell เลย เพราะฉะนั้นพอมันยังไม่ได้เคลียร์นะมันมีสิทธิ์ที่จะเนี่ยล่อให้คุณ follow sell หรือไม่ก็ ทุบลงมาก่อนล่อให้คุณ follow sell สุดท้ายดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป แล้วเผลอๆล่อ sell ไปเรื่อยๆแล้วเบรกไปเรื่อยๆ อย่างน้อยสุดก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปหากรอบสามเหลี่ยมบนของ time frame day ไอของสามเหลี่ยม day ถูกไหมก่อนที่จะกดตัวลงมาใหม่อีกรอบ เห็นไหมครับ มันคือการ sideway ในกรอบของแต่ละ time frame เนาะ แต่ที่บอกผมไม่ได้มองว่าตรงไหนเล่นได้ไม่ได้ ผมมองแค่ว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยหน้า price action มันคือฝั่งไหน แล้วเราเล่นตามฝั่งนั้น นะครับ ตอนเนี้ยใน time frame H4 มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมสำเร็จแล้ว สมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ผมก็ต้องหาไม้ buy สิครับ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณหาไม้ buy นะครับ อย่างน้อยสุดก็มาหาที่ไส้นี้ แล้วถ้ามันกดตัวลงมาชนรับมาเรื่อยๆล่ะ คุณก็ต้องยอม cut ยอมแก้ปัญหา เพราะอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่ามันจะเคลียร์เนี่ย อย่างน้อยสุดรอให้มันกดตัวลงมานะครับ เลยรับ 3,000 อีกรอบแล้วคุณค่อยมา buy อันนี้จะเป็นไม้ buy ที่ดี สามารถถือได้นานด้วยถ้ามันจะดึงไส้กลับแล้วกลับตัวขึ้นไป หรือไม่มันจะสร้างจุดกลับตัวขึ้นไป แล้วถ้าจะ sell ก็อย่างน้อยสุดก็ให้มันชนเลยต้านเนี่ย ต้านเนี้ยใช้ไม่ได้ เพราะต้านเนี้ยเอาไว้ล่อ sell อย่างน้อยสุดตอนเนี้ยจะ sell ได้นะ คือไส้นี้เลยนะครับ ถ้าเลยต้าน ถ้าคุณอยากได้ไม้ sell มากๆไส้นี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้รีบที่จะ sell คุณไม่ได้รีบที่จะอยากจะสวนเทรนด์เนี่ยคือไส้เนี้ยเล่นได้ เลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านที่เป็นต้านนี้ต้านจุดกลับตัวตรงนี้ แล้วถ้ามันไม่ทะลุต้านนี้ ไม้ sell คุณก็อาจจะปลอดภัย ถ้ามันยกตัวขึ้นไปนะ แต่ถ้ามันต้องการที่จะเบรกไปไกลๆเลยเนี่ย มันล่อ sell ไปเรื่อยๆเนี่ยไม้ sell คุณคุณจะแก้ไม่ทันเอาเนาะก็ประมาณนี้นะครับใน time frame H4 เพราะฉะนั้นเราเล่นตามหน้า price action รอให้มันชนรับชนต้านสำเร็จก่อน แต่มันไม่จำเป็นต้องรอให้มันชนรับชนต้านสำเร็จใช่ไหมเพราะว่า ทฤษฎีนี้คือสามารถให้เราเล่นได้ตอนที่มันชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับแล้วเรา buy แล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับ มันชนรับไม่สำเร็จไม้ buy เราได้แล้วเราไม่กลัวแล้วถูกไหมเพราะมันคือการกดตัวลงมาเคลียร์แล้วดึงไส้กลับ ถูกไหมหรือมันเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วมันเคลียร์ volume ฝั่ง sell เรา sell ปุ๊บมันดึงไส้กลับไม้ sell เราก็ปลอดภัย แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเรา sell แล้ว แล้วมันชนต้านสำเร็จเราก็แค่ปิดไม้ sell ทิ้ง แล้วเรารอจังหวะให้หาไม้ buy เพราะมันชนต้านสำเร็จแล้วพร้อมขึ้นต่อ เห็นไหมเราเล่นตามหน้า price action แต่แค่ผมพูดเลยว่าเราเล่นได้ทั้งสองฝั่ง แต่แค่พยายามอย่าสวน sell แค่นั้นเอง เพราะถ้า sell แล้วคุณต้องรู้ว่าตรงไหนคือจุดที่คุณ เล่นได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นมันคือการสวนใช่ไหมถ้าคุณจะ sell sell ในจุดที่มันดีที่สุดก็คืออย่างน้อยสุดเนี่ยเลยต้านจุดกลับตัวผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน นะครับ แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไปไม่ถึงอีกต้าน มันดึงไส้กลับไม้ sell คุณปลอดภัยแน่นอน แค่นั้นเอง เวลาเล่นเราเล่นตามหน้าแบบนี้ เรารอ ถ้าเราไปเล่นจากการที่มัน sideway อยู่อะจังหวะถ้าเราไม่ดีจริงๆอะสุดท้ายเราโดน แต่ถ้าเรารอมันเบรกอะแล้วสุดท้ายมันเบรกแล้วมันชนต้านชนรับไม่สำเร็จปุ๊บอะแล้วเราเข้าออเดอร์เราก็ปลอดภัย เสี่ยงน้อยกว่าคนอื่นเขาด้วย ถูกไหม เนาะก็ขอให้แพ้เป็นคนสุดท้ายทฤษฎีเนี้ยถ้าพูดตรงๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสำเร็จมันต้องทำซ้ำได้ ถ้ามันทำซ้ำไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่ความสำเร็จ มันไม่ใช่ความรู้ มันไม่ใช่ทฤษฎี มันคือการฟลุก มันคือการพนันนะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ